ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาดูบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวพาแพนกล้องสวยๆก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะนู่นมีด่างๆสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ป้าแมวพาดูนะเดี๋ยวป้าแมวจะพาไล่ทีละต้นละต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้ราคาจับต้องได้นะคะท่านผู้ชมมีตู้นี้ตู้เดียวนะ เดี๋ยวป้าแมวพาไล่ทีละต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดูกระถางนี้นะคะ อันนี้เป็นราชินีเงินแสนนะคะ อันนี้เป็นต้นพี่ของที่ป้าแมวจะให้ดูนะ นี่ราชินีเงินแสนเขาจะกัดสวยแบบนี้นะคะท่านผู้ชมขานี่ มาด้านนี้นี่ที่เราขายกันคือกระถางแบบนี้ กระถางเนี่ยค่ะไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมขาไม่ใช่เบบีนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมดูนะก่อนนะคะนี่นะคะสวยๆนะ ท่านผู้ชมขากระถางไม่เบบีนะคะ ราชินีเงินแสนหายากมากนะคะท่านผู้ชมขากระถางละเอาไปที่กระถางละ250 บาทนะป้าแมวให้ถูกๆเลยวันนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเขากัดมาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมขาสวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมขา สวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม ราชินีเงินแสนนะป้าแมวจับให้ดูนะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะโตแล้วนะ แต่ว่าทาง บ้านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาแบ่งปันให้เขานี้ไม้เขาทำเองนะคะ ไม้ทำเองผ่าหัวเองนะ บ้านนี้เขาชอบขายแบบฟอร์มสวยแล้วฟอร์มโตด้วยไม่เบบีเขาจะไม่ขายนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ คือราชินีเงินแสนของเรานะ แล้วต่อมาบมนสวรรค์ท่านผู้ชมขาดูสิมนสวรรค์ไซส์ตัวโตใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมคะหายากมากนะเนี่ยไซส์แบบนี้นะ อยู่ที่ราคา350 บาทท่านผู้ชมขา350 บาทนะท่านผู้ชมดูใบเขาเห็นไหมคะ สวยนะคะนี่กำลังแทง ยอดออกมาอีกนะคะ350 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะป้าแมวพาดูนะ แล้วมาเพชรเจ็ดสีด่างๆแบบนี้นะท่านผู้ชมขา อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะเจ้าของบ้านเขาขออยู่ที่600 บาทนะ600 บาทนะคะท่านผู้ชมขาไม้แยกหน่อนะคะ มี2กระถางนะคะท่านผู้ชมเป็นไม้แยกหน่อนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ600 บาทนะคะท่านผู้ชมขา นี่นะคะ อันนี้ก็มาด่างแล้วนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วเห็นไหมคะท่านผู้ชมขานี่นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะเพราะป้าแมววิ่งมา บ้านของ ป้าเขาเนี่ยมันไกลนะคะ แคปหน้าจอให้ป้าแมวนะแล้วป้าแมวก็จัดการให้นะคะ นี่คือราคาแบ่งปันนะคะ600 บาทนะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวพาดูนะสวยๆนะ600 บาท แล้วมากระถางนี้นี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่เห็นไหมเห็นไหมความด่างของเขาเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะหลอดใหม่นี่ต้องเอาไปลุ้นนะมันน่าจะด่างนะป้าแมวว่าน่าจะด่างนะนี่เห็นไหมซูมให้ใกล้ๆนะนี่นะคะท่านผู้ชมด่างแล้วละ นี่นะคะ อยู่ที่400 บาทนะท่านผู้ชม400 บาทแคปหน้าจอนะ400 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ400 บาทนะคะ นี่มี2กระถางนะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่กระถางหนึ่งนะนี่นะ400 บาทต่อมาเป็นพรหมพิมานเอ้ย เดี๋ยว ต่อมาเป็นรัศมีเงินท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ รัศมีเงินหายากมากนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นรัศมีเงินนะท่านผู้ชมนี่นะคะ กระถางละ500 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ500 บาทนะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวพาดูอ่ะรัตนสินอ่ะรัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ นี่500 บาทท่านผู้ชมค่ะ500 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่หลอดใหม่ก็มาแล้วกระถางนี้นะคะ นี่500 บาทนะท่านผู้ชม นี่นะคะ ต่อมาเป็นพรหมพิมานแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมไซส์แบบนี้เลยอ่ะ ป้าแมวให้600 บาทนะ600 บาท แล้วมีกระถางนี้500 บาทนี่ท่านผู้ชมดูนะนี่นะคะ500 บาทนะคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ดูนะสวยๆนะ500 บาทนะคะ แคปตามมือป้าแมวได้นะนี่เดี๋ยวป้าแมวจิ้มเลยที่นี่เลยนี่ 500 บาทท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่นะคะ500 บาทนะ นี่ยาวๆเลยนะคะ500 บาทนะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะเห็นไหมนี่นะคะ กระถางละ500 บาทนะคะท่านผู้ชม อับสรสวรรค์ตัวเนี้ยนี่มีกระถางเดียวอยู่ที่550นะคะท่านผู้ชม550นะคะอับสรสวรรค์มีกระถางเดียวนะคะท่านผู้ชมขวา550 บาทนะคะ
เอาไป450
ต่อมา อะไรวะเมื่อกี้บอกเดี๋ยวก่อน อสงไขยบอนป้ายป้ายแบบนี้ท่านผู้ชมขาบอนป้ายป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ กระถางละ1,300 บาทค่ะท่านผู้ชมขากระถางละ1,300 บาทนะคะอสงไขยนะท่านผู้ชมขา ต่อมายอดมงกุฎด่างแบบนี้นะคะ นี่เลยนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ800 บาทนะคะท่านผู้ชมขา800 บาทนะ ยอดมงกุฎด่างนะ อ้าวต่อมาเป็นเศรษฐีพันล้านค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เศรษฐีพันล้านนี่ท่านผู้ชมรีบมานะ ต้นละ 1,100 บาทท่านผู้ชมขา1,100 บาทนะนี่นะคะท่านผู้ชม 1,100 บาทนะคะท่านผู้ชมขา นะคะป้าแมวพามาดู ใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะท่านผู้ชมขาศิลานักปราชญ์นะคะ อยู่ที่กระถางละ400 บาท เอา500 บาทนะคะท่านผู้ชมขาป้าแมวพูดผิดนะ500 บาทนะมีกระถางเดียวนะคะ500 บาท ต่อมาเป็นสุนทรภู่นะคะป้าแมวจำชื่อไม่ได้ท่านผู้ชมค่ะสุนทรภู่นะคะ นี่ไซส์นี้เอาไปเลย อยู่ที่250 บาทนะคะ มี3กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะสุนทรภู่นะคะ250 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นแสงประพัดสอนนะคะท่านผู้ชมแสงประพัดสอนนะคะ นี่ไซส์นี้ไซส์สวยๆนะคะ นี่ไซส์สวยๆนะ เดี๋ยวป้าแมวให้ดูนี่นะ กระถางละ300 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ300 บาทนะคะ แสงประพัดสอนนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมขาต้นนี้ป้าแมวชอบนะคะ เป็นคุ้มทรัพย์ด่างนะคะท่านผู้ชมขาคุ้มทรัพย์ด่างนะคะ กระถางละ500 บาทนะท่านผู้ชม กระถางละ500 บาทนะคะ มีอยู่2กระถางนะคะท่านผู้ชมขามี2กระถางนะคะ นี่ขุมทรัพย์ด่างนะคะ กระถางละ500 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นสุดสาครค่ะ สุดสาครเป็นบอนกาบที่ป้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ250 บาทค่ะท่านผู้ชมขาเป็นบอนใบกลมและกาบนะคะ เป็นบอนกาบนะ กระถางละ250 บาทจ้า ท่านผู้ชมขานี่เป็นเจ้าล้านช้างนะคะเจ้าล้านช้างกระถางละ300 บาทนะส่วนต้นเนี้ยนี่นะเขาป้ายเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เจ้าล้านช้างที่ป้ายเป็นแบบนี้นะคะกระถางนี้อยู่ที่900 บาทค่ะท่านผู้ชมขา900 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะอันนี้ไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชมไม่ป้ายก็สวยนะท่านผู้ชมขานี่นะไม่ป้ายยิ่งสวยนะคะแต่เขาโอกาสป้ายมีมากนะคะท่านผู้ชมขา ท่านผู้ชมขาเป็นอัมพรนะคะอัมพรไซส์สวยฟอร์มสวยตั้งสวยๆเป็นบอนใบกลมๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมขาอยู่ที่กระถางละ250 บาทค่ะท่านผู้ชมขา250 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมอัมพรนะคะป้าแมวพูดผิดราคานะคะพูดใหม่นะคะท่านผู้ชมราคา200 บาทนะดวงอัมพรนะอัมพรอัมพรนะคะท่านผู้ชมอัมพรนะคะกระถางละ200 บาทนะมีแค่4กระถางนะท่านผู้ชมขามี4กระถางนะคะอัมพรนะ กระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชมโอ้โหต่อมาเป็นพันดาวเนี่ยท่านผู้ชมขาสวยมากเห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะกระถางละ300 บาทนะคะบอนใบยาวสวยๆแบบนี้นะคะพันดาวนะคะเริ่มกัดสีสวยๆเลยท่านผู้ชมขานี่นะคะ กัดสีแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่300 บาทนะคะแล้วต่อมาเป็นไก่ทองป้ายๆแบบนี้เนี่ยต้นแม่เขาป้ายๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมขานี่นะคะป้ายๆเลยนะคะ มี2กระถางค่ะกระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชมขา200 บาทนะ อ้าวต่อมาแดงๆที่ท่านผู้ชมถามหานะคะท่านผู้ชมนี่แดงๆป้าแมวจิ้มให้ดูเลยนะคะ แคปนะคะท่านผู้ชมแคปนะนี่นะคะชายชนนะคะแดงๆแบบนี้นะนี่ วันนี้ก็ให้350 บาทนะคะท่านผู้ชม350 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ350 บาทนะแล้วต่อมานี่ต้นโตๆแบบนี้นี่นี่นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะคะแบบนี้นะก็350 บาทเท่ากันนะคะท่านผู้ชมค่ะ350 บาทเท่ากันนะคะ หลวงพ่อพูนอยู่ที่450 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ450 บาทนะหลวงพ่อพูนนะหมดแล้วหมดเลยนะมีแค่นี้จ้า ท่านผู้ชมค่ะด้านนี้มาเป็นเพชร7สีนะคะกระถาง6นิ้วนะนี่กระถาง6นิ้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ด่างแล้วนะคะเพชร7สีด่างแล้วนะอันนี้กระถางละ800นะคะท่านผู้ชม800นะแล้วมาเศรษฐีพันล้านแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเศรษฐีพันล้านแบบนี้ กระถางนี้ขอ 1,000 บาทนะคะด่างแล้วนะ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เขาสร้างหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมเอาไปทำจำนวนได้นะคะเศรษฐีพันล้านไซส์นี้หายากมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทุกทีเราก็ซื้อ700 800ต้น น้อยๆนะคะนี่คือสามารถทำจำนวนได้แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเศรษฐีพันล้านนะคะท่านผู้ชมค่ะดูต้นแม่สิเห็นไหมคะนี่ป้าแมวต้องพาดูทีละ อย่างละอย่างนะคะนี่คือต้นแม่วิชุดานะคะท่านผู้ชมค่ะวิชุดานะนี่มานี่เลยท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้นี่ อันนี้คือหนึ่งกระถางนะคะป้าแมวจับรวมให้ดูเดี๋ยวยกสักนิดหนึ่งก่อน แบบนี้ท่านผู้ชมค่ะนี่วิชุดานะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ กระถางละ300 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ300 บาทนะวิชุดานะเป็นบอนป้ายสวยด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะไปป้ายนะ นางวิชุดานะคะท่านผู้ชมค่ะต้นนี้มันป้ายจังเลยเนาะสวยจัง วิชุดานะคะท่านผู้ชมค่ะดูต้นแม่นะคะ สวยๆเลยนางวิชุดา ต่อมาเป็นเมืองใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะเมืองใหม่แบบนี้นะอันนี้เขาปล่อยให้อยู่ที่350 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ350 บาทนะคะเมืองใหม่อันนี้เป็นต้นแม่นะคะให้เพื่อนผู้ชมดูนะต้นแม่นะ350 บาทมี2กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเมืองใหม่นะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นขุมทองป้ายสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะนี่นะขุมทองแบบนี้นะหายากมากท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยเอาไปให้ที่350ท่านผู้ชมค่ะรีบมานะบอนวันนี้ถูกมาก350 บาท อ่ะมานางลากสดไปป้ายแบบเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมดูสิ มี2กระถางนะ นี่2กระถางนะเขาแบ่งปันให้อยู่ที่700หายากนะคะไซส์นี้เราเป็นบอนป้ายนะคะท่านผู้ชม700 บาทนะคะ นี่เป็นแล้วก็มาหลวงปู่สิทธิ์นี่นะคะท่านผู้ชมหลวงปู่สิทธิ์ไปป้ายแบบนี้นะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะหลวงปู่สิทธิ์ไปป้ายแบบนี้นะคะกระถางละ900 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ900 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นมุกดาหารท่านผู้ชมถามหากับป้าแมวนะคะนี่มาแล้วมาแล้ว มุกดาหารป้ายแบบนี้เลยกระถางละ600 บาทค่ะท่านผู้ชม600 บาทนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมดูนะคะนี่สวยๆป้ายฮับๆเลย600 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทศกัณฐ์ไซส์นี้นะคะไซส์นี้เอาวันนี้ให้ราคาโปรเลยจัดโปรเลยเอาไปเลย ราคาอยู่ที่350 บาทท่านผู้ชมค่ะ350 บาทนะทศกัณฐ์นะ ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะต้นแม่ชินนะบัญชรนะคะชินนะบัญชรท่านผู้ชมดูสิ ต้นเนี้ยเห็นไหมคะเขาก็แตกหน่อออกมาจากต้นแม่นี่นะคะนี่ท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดสีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะป้าแมวให้ดูนะ นี่นะคะชินนะบัญชรกระถางละ600 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ600 บาทนะชินนะบัญชรนะคะ600 บาทนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะมีแค่นี้นะคะชินนะบัญชรนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะดูนะคะ ท่านผู้ชมค่ะวันนี้คือคลิปของณวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะไม่ใช่ท่านผู้ชมไปป้าแมว วันก่อนนู้นป้าแมวขาย500ใช่ค่ะป้าแมวขาย500พูดว่าขายจริงแต่วันนี้เจ้าของฟาร์มขอขึ้นนะคะขอขึ้นเพราะว่าบอนนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วนะคะมีแค่นี้นะคะขอขึ้น100 บาทเนาะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ไม่มีแล้วณชินนะบัญชรไซส์นี้หมดแล้วนะคะ baby ต่อไปก็ baby แล้วท่านผู้ชมค่ะรีบมานะ600นะ แล้วต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมใครจะ รับก็รับนะนี่นางกิรินีเทวีไซส์ใบท่านผู้ชมดูใบสินี่ใหญ่กว่ามือป้าแมวอีกเห็นไหมคะไซส์ใหญ่ๆตั้งแม่แล้วแถมมีหัวมีลูกแบบนี้นะนี่ป้าแมวพาดูนะ นี่เจ้าของบ้าน ขอให้อยู่ที่กระถางแล้วถางเนี้ยเอา800 บาทท่านผู้ชมค่ะ800 บาทนะนี่ท่านผู้ชมป้าแมวพาดูนะนี่800 บาทนะท่านผู้ชมดูใบเขาดิ เห็นไหม สวยนะคะ800 บาทนะท่านผู้ชมค่ะกระถางนี้800 บาทนะนี่ป้าแมวให้ดูนะมีลูกแล้ว นี่นะคะ นางกิรินีเทวีนะคะ800 บาทท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะท่านผู้ชมนี่นะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะท่านผู้ชมมี3กระถางนะกระถางละ400 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ400 บาทนะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนี่ยโทรสอบถามป้าแมวหรือ add ไลน์ของป้าแมวได้นะคะ0932861189นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะนี่ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเกาะเกร็ดลุ้นด่างนี่ท่านผู้ชมสวยๆป้าแมวพาดูนะคะต้นน่ารักน่ารักจังเลยนี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม อ้าวมีอะไร แหลมๆขาวๆมาต้นหนึ่ง <laughs> สงสัยเจ้าของคงจะเก็บไว้ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะอยู่ที่กระถางละ250นะคะเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมไซส์นี้นะไซส์นี้นะนี่แล้วมาไซส์นี้ที่ป้าแมวให้ขายคราวที่แล้วนะไซส์นี้นะคะยังอยู่ที่300 บาทนะคะท่านผู้ชม300 บาทนะ แล้วก็ นั่น อะไรมาบอนกระดาษด่าง250 บาทเห็นไหมคะท่านผู้ชมขาด่างสวยๆนะคะ250 บาทนะท่านผู้ชมขา ท่านผู้ชมขาป้าแมวสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ป้าแมวตลาดบอนสีนะคะท่านผู้ชม FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะป้าแมวจะหาบอนสีสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมขา เดี๋ยวป้าแมวเห็นเกาะเกร็ดอันเนี้ยท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเอาไปนะไม่ได้แยกนะ ให้หมดนี่เลย250 บาทนะท่านผู้ชมรีบเอาไปนะคะเกาะเกร็ดรุ่นด่างนะ ท่านผู้ชมขามีกระถางเดียวนะคะ สวัสดีจ้า